พวกเขากลับไปที่บ้านหมอหน่องเพื่อพักผ่อนแต่พ่อหมอหน่องบอกว่าวันนี้เขามาซ่อมท่อทำให้น้ำไม่ไหลต้องไปอาบน้ำที่ใต้ถุนบ้านวีเลยต้องยืนอาบน้ำกลางแจ้งโดยมีหมอหน่องเฝ้าอยู่เมื่อเสียงมันเงียบเกินไปวีเลยให้หมอหน่องชวนคุยแต่หมอหน่องกลับแกล้งทำเสียงตุ๊กแกให้วีกลัว อาบน้ำไปสักพักวีได้ยินเสียงแปลกๆจึงร้องตกใจทำให้หมอหันมาเห็นวีที่กำลังโป๊อยู่วีรีบหยิบผ้ามาพันตัวเองไว้และตะโกนด่าหมอหน่องกลับไปทันทีหมอหน่องเหมือนสติหลุดไปแล้วเขารู้สึกว่าหัวใจเขาไม่เป็นของเขา ทั้งหมอหน่องและวีวางแผนเรื่องหาเสียงกันจนดึกวีบ่นให้หมอหน่องฟังว่าปวดขาเพราะวิ่งตอนเช้าหมอหน่องเลยอาสานวดให้การได้สัมผัสร่างกายกันแบบนี้ทำให้วีรู้สึกเขินหมอหน่องเป็นอย่างมากหมอหน่องเดินหน้าหาเสียงที่ชุมชนภูเฉลิมด้วยนโยบายรัฐสวัสดิการที่ต้องได้ทุกบ้าน เลือกเบอร์8ทั้งคนทั้งพรรคชาวบ้านต่างชอบใจเข้าเชียร์กันยกใหญ่ข้างกายเขามีวีคอยดูแลอยู่เสมอ ทั้งเสิร์ฟทั้งซับให้หมอหน่องไม่ห่างและแล้วก็เกิดเรื่องเพราะการหาเสียงในวันนี้ดันต้องมาเจอหน้ากับพรรคนิติธรรมพรรคคู่แข่งที่สสเขตคือเฮียตีคู่อริของเขาหมอหน่องเลยพูดจะกวนโอ้ยเฮียตีบอกให้เฮียตีไปเป็นพรรคฝ่ายค้านเสเดียวเขาจะเป็นรัฐบาลให้เองชาวบ้านเฮดีใจกันยกใหญ่ทำให้เฮียตีไม่กล้าว่าอะไรมากนักมาถึงวันดีเบตใหญ่ของภูเฉลิมชาวบ้านต่างก็มาเชียร์พรรคที่ตัวเองชื่นชอบหมอหน่องบนเวทีนั้นทั้งหล่อและมีเสน่ห์แถมยังฝีปากกล้าพูดโดนใจชาวบ้านสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆเมื่ออยู่ดีๆเฮียตีก็ลุกจากเก้าอี้ทำท่าจะเข้ามาหาเรื่องหมอหน่องและแล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิดเมื่อมีเสียงปืนลั่นขึ้นมาหนึ่งนัด ทำให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายผู้คนต่างวิ่งหนีหลบภัยทำให้วีที่ยืนดูอยู่ข้างล่างถูกผลักจนล้มลงหมอหน่องมองลงมาจากเวทีเห็นวีล้มลงเขาจึงวิ่งเข้าไปช่วยวีทันทีแบบไม่คิดชีวิตจนตัวเองต้องบาดเจ็บในคืนนั้นเองทำให้หมอหน่องได้เป็นข่าวหน้าหนึ่ง ชาวบ้านต่างให้ฉายาใหม่ว่าเป็นฮีโร่ทำให้หมอหน่องได้รับคะแนนความนิยมกลับมาโดยที่หมอก็ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนั้นเป็นแผนการของวีที่จะทำให้หมอหน่องได้มีกระแส อยู่ในเกมการเมือง
คมเดือน เกมการเมืองเรื่องของหัวใจ สตรีมได้แล้ววันนี้ที่แอป Monomax เท่านั้น